ເພິ່ນໂຄກິນ ເພິ່ນຈີ່ໄກ່ໂຕນັ້ນນະ ເພິ່ນຊິເຮັດແຈ່ວເຜ ຈ້ຳແຈ່ວ. ໂອ້ ເລີຍໃສ່ແຈ່ວເລີຍບໍ່ນີ້ນະ? ຢ່າມັນເຢັນພຸ້ນ.
ໃສ່ໂລດແຫຼະແຈ່ວ.
ເຊີຖ້ວຍແຈ່ວນະມາ. ນຳທຸກຄົນເອີຍ ຫິວເຂົ້າລະ ຄືນນີ້ໄປກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າເຢັນມາແລ້ວກະ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ກະຢູ່ປ່າຄືເກົ່ານະທຸກຄົນເອີຍ. ຕື່ນມາແລ້ວກະໄປຫາລັດເສົາ ຫາຍິງນົກຍິງກະຮອກອີກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ທີມງານເຮົາແຍກຍ້າຍດຽວໄປ. ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນເອີຍ ຊິໝານບໍ່. ທັນແຈ້ງໄດ໋ ດຽວນີ້ກະທັນແຈ້ງຄັກໄປເລີຍນະ. ສຽງນົກຮ້ອງແຊວໆ ຕື່ນມາ. ນົກຫຼາຍຂະໜາດລົດ. ປາ ໂຕເຫັດເປາະນະທຸກຄົນເອີຍ ຂອນຢູ່ບິນເລີຍ. ປາ ພໍດີກິນງາມຂະໜາດເລີຍ. ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງມາເອົາ. ເຮົາພໍໝູແລ້ວກິນຢູ່ນີ້ ໄປຫັ້ນ. ປາ ຕ້ອງດຸດນະ ໃໝ່ໆໜຶ່ງເລີຍ. ພໍໝູມັນເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ປາໂຕ ນີ້ ໃໝ່ໆເລີຍ. ດຽວວ່າມັນນອນຢູ່ນີ້ໄດ໋. ປາ ໝູມັນນະ.
โอ้ลัดหมูบิทันทุกคนเลย ผู้เดียว อ๋อหมูลายโตขนาดเลย เป็น10หมูนะ เอาได้เลาะมือป่ะนี่ มาบอดแล้วนะวันนี้นะ โอ้ ไปลัดสวายบ่
บ่ไหวเมื่อย
มาฮอดแล้วก็เฮาสิหาหนึ่งข้าวท่าทุกคนเลย ยังผ่านกองทันมา หัวหน้าดอนหากระตื้น เข้าหักป้าทุกลายได้ หัวหน้าดอนเพิ่นมาเฮ็ดก้อนเสาที่นี่แล้วก็ค้างหม้อ หนึ่งเข้านะมันนี่ ฝนก็โอ้ตกปกแปกปกแปกมาอยู่ทุกคนเลยโอ้ มือคึมๆมาอยู่ เฮามาป่าบัดใดแล้วฝนตกโลด
เชื่อก็ใหม่อัน
สะเลย
โอ้ สูงโพด
นั่นทุกได้ ฝนตกห้ามก้อนนะ
บนคือฝนจึงตกนะเอามา หนึ่งเขา บ่ได้ก่อนมันหน่อยสูงพอบ่
พ่อบ่
แล้วทำจังไดจูไฟโอ้ยสูงโพดไอ้
โอ้ ดีได้มันตัดลงมา แน่นละ
แน่นก็จะเอาเลิกซ้ำได้นี่ อ้าวพอ บ่ได้เอาเคียง
กลึบกึบกับบำเลย
บ่ได้เอาเคียงมาเนาะ
ข้าวเฮาทันชุกได้ ผัดกองเพิ่นก็มาเลย ได้เพิ่มมื้อนี้นะ
บ่ได้
ได้แต่เมื่อคืนนี้นี่บ่
ได้แต่เมื่อคืนนี้
ตัวเมื่อคืนนี้นะทุกคนเลย เป็นหมานได้หมานผู้เดียว ได้ไก่ตัวหนึ่งแล้วคอสี่โตแล้วก็บางอีกตัวหนึ่ง
พอดีเป็น6 โต โอ้หมานผู้เดียวได้คืนนี้ เอาไปกับหัวหน้าดอนก็มีมานนี่เจอ
เป็นนำในพาดปลาซิว
เจ้า หัวหน้าเป็นน้ำเจ้านั่น
ไปผู้เดียวแต่เก่ามาน
เป็นน้ำเจ้านั่นมีมานนะ
ไป จนหอดตี 3บ่ตี 4มาตี 4เมื่อคืนนี่นะ
เข้าชุกเฮายังจี้ เห็ดอยู่ให้กินเลย
โอเค
เขาก็แม่นชุกแล้วบ่นี่ ชุกเลยนี่นะ เท่าเขา เราจี้นะเฮ็ดอยู่ให้กินบัดนี้ ไก่ กินไก่นะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดเลยนอนเพบ่
ไล่นั่นแหละ
นอนเพไปเลยจำแจ่วเพ
จำแจเพียก็ได้นอนเพียไล่เถียนอนล่ะ คันบางหน้าจำแจเพียเนาะ คันมันน่าโพสจำได้
ชนนกกัน นกคอนะเฮาปีงสำลาไว้ นะเท้าเข้าก็บัดนี้
โกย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 
บ่านี่บ่มากระดานมากอง ทางเลยทางนี้
เอากระซุกแล้วนะบัดนี้
นี่ถักนี่
ทางนี้ ติดข้าวทีเดียวนะโลด ต้มน้ำโลบ่ โลเอามันสบายเนาะ
ข้าวงาม ข้าวบ้านมีแต่ ลูกกระตุย คือกระบงของ
หัวหน้าดอนเป็นพ่อโคบ่ เฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
จับไป เสื้อตีนมาก่อน
ตีนมันบอกเราบ่
โย ทานไปเลย
เด้อเดี๋ยวลุกจอยก่อน ลุกๆเด้อเฮาเถอะ
เอาไปลกมันเดียวพัน มันยังไงนะ
เฮ้ย
จั่วกระดอก
หอนอยู่ไปซะ ยังมีหอนได้ เราต้องมีพอพูดเลยเนาะคืนเนาะพอหมูนักแล้วโลด
เอาพอสัตว์มักพอสัตว์ใหญ่เด้เฮา
เช้านี่ไปอีพอหมูนะมีได้พอได้ยิง
เอาไปไหนก็ได้
ทางนี้ก็ลกขนนกคอ สปริงชำลาไว้ ช่วงหน้าดอนไปก็ เพนโคกินเพนจีไก่ตัวนั้นนะ เพนจีเฮ็ด แจ่วเพจำแจ่ว
โคเพียใส่แก้ว
ตัวนี้โคเพมันถูกเลยโคเพมันเสื้อแจวตัวนี้ เสื้อต้มเนี่ยเพมันเนาะ มันยังโน
แบ่งใส่ต้มน้ำ เอาแม่
เสื้อต้มโอ้โนคักได้เพมัน เสื้อแจวเนี่ยเห็ดแจวจำเลย โหดเลยโหดเลยเสื้อแจวเลยบนนี้นะ อย่ามันเย็นพู
ใส่แล้วแหละแจ่วเส
เสื้อถ้วยแจวนะมา เบรกจวกลงรถ
เดี๋ยว เอานี่นะ
ไปพุ่นบอกไป นี่กินไปน้ำทุกคนเลย หิวข้าวละคืนนี้ไปกินข้าวกินข้าวเย็นมาแล้วกัน คักเลยนะ
นี่โดนเพมนะโคนมัน
คืนนี้กินข้าวพูนสองสามค่ำข้าวเย็น โอ้ยผักห่อเนาะ
อืม
ค่อยเดินมาห่อคักเออ
เธอเอาสินทำมันน้ำวะ
อืม
เนาะ
อืม
คันชมครับอันนี้
เห็นไหม สินมันในกระสมแล้วได้
หนังเป็นหยาบเนาะ
ปาดก็มีเฮาละ
อืม เป็นเครื่องในมัน คักอ่ะ นี่บอกกินผัดไผ่ผัก ป้าพร้อมกินพร้อม
กินข้าวตัวไผ่
อืม เอามา กินข้าวตะไคร้เลยนะ พูดตัวเอง มาช่วยไว้ก่อน มาปั้นเอาตัวขาวมา
เยอะเยอะละ จำนี้ก็ห้วนแล้วกินอ๋อนี่ แต่ว่าซอยไปน้ำกินไปน้ำ เรา
ใส่ลายๆเลยบอก
อืม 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 คักเลยขันมะนาวไปเถอะ ขันมะนาวสิ
บ่ซอยบ่สินซันมันนี่
ทำไม
อาหารสิงโตเลยแหละ
อาหารสื่อ
มา บดหนังกับปู
เขาเราขึ้นไปนะมันอยู่ตรงไฟแล้วก็
ฮะ
เขาอ่ะ
บีบมะนาวใส่ไหน
มัดเชื่อ
มากินดีๆนะบีบมะนาวใส่แต่กะ
อืม
วันได้นี่กินบ่ดี
กินดีจังได้
อืม อีพ่อเพชรมากว่าอี
อืม อืม
ป้าตัวขับมา ชูมาจอยออกเนี่ย ทำเพมัน อืม อืมอืม คักเลย
ดึงเบ็ดเกาะหูออกกระบอกบัดนี้
ชีวิตอยู่ในป่า แบบนี้แหละ กินของแซ่บ
ได้ยินเสียงรถ ผ่านแอดมาทุกคนเลย เอาน้ำมันมาเฮอเพ่นนะ รถเพ่นเหมือนน้ำมันเอามาแตะบานผู้5 ลิตร ได้เสียงรถเพ่นมาเพ่นจะเมื่อวันนี้นะเมื่อคืนนี้เฮาไปส่งเบเล่เฮ้อ หัวหน้าดอนเอาเบเล่เพ่นเมื่อ แล้วคืนนี้แหละทุกคนมาส่ง เสียงรถมาเลย เข้ามาแล้วเฮาสิเอิญเข้ามากิน จุเพไก่มื้อนี้นะ โอ้สุดยอดเลยทุกคนเลย กว่าตีตัวเองอยู่ เมาละ
เมาละ
มา
มา
กำลังช่วยได้
ยังกินอยู่แก้วอยู่นี่
นั่นแหละ
แก้วนี่ มาได้เลย
เจียวเพเราได้มาได้
เลย
มาตอนไหน
แม่คุยแม่คุยแม่
เบิ่งมาแล้วก็
บุญปากก่อนสิ
แหกมานบ่
มาได้มาได้
ยังสดๆอยู่เลยวะ
เออ
นี่ตัวนี้ยังบ่ได้คั่วนี่ โอ้ก็ได้อีก
เอาแม่แม่
โอ้แนวนั้นละวะ
คักเนาะ
เอาไหม
จุเลย
เอาเลยได้
โอ้สดๆเลย
ไปเลยนะลม
เอา
โอ้แต่แสบแท้
นี่ทีมงานพานแอดเป็นมานไปเริ่มมา มานไปเริ่มมานะ
มานนะคนมีมาน
ก็ดีมา แล้วไปนอนเฝ้ากลมมาให้ทรมานปัจจัยมันไป
เจอหมูลงไปเจอช่องกุ้มหมูกะไม่ได้ยิงนะ
อยู่ก็มาให้นะ
หลุมอันก้อนฮอตแคมเขาฮะ
เมื่อเลยวะนี่นะ
เมื่อเลยสี่มือเลย
สี่คืน
ดุดเดินทางฮัลโหล
มาเฟือง
ไปลองเบิ่ง
เมื่อบ่ปะนี่
บอกได้เด้อ
เมื่อแล้วนะ
นะฮอดเดินทางปลอดภัย
เสียดายบ่ได้ร่วมงานเนาะ
เมื่อว่า
ขอให้มันมานเด้อ
มานมาน
ก็เมื่อแล้ว
แต่ว่าหมูน่ะพันให้เอาได้
โอ้ไปได้เลย
รอบนี้ได้
โอ้ยบ่พาเอาป้องไว้ซะก่อน
เอารอบนี้ได้เอาตัวใหญ่เลยได้ ทีมงานแอดเพิ่นก็มือแหละสี่คืนแล้วเขาเจ้านะเขาเจ้าก็ได้มือ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็มาโคไว้ทุกคนนะมันนี่ ตัวที่เหลือกินนั่นก็ต้มกระดูกมัน แล้วก็นกเขายัง สีโคปิงชำลาไว้ตัวนะ ครับน้ำแล้วแล้วเขาก็ได้มาโคนกไว้ทุกคนเลย ใส่ปีงไว้ ปีงชำลาไว้นะ ปล่อย ปิ้งนกไว้ก่อนปิ้งชำลาไว้ มันแห้งแล้วก็ไปหากินนี่ทุกคนเลยตัวแรง โอ้ย ตกละ ปิ้งนก นกค้อทุกคนเลย สี่โต แล้วก็บางตัวหนึ่ง เมื่อเช้านี่กินไก่นะ จุไก่ โอ้ สุดยอดเลย ที่เหลือกะหัวหน้าดอนไปต้มไว้ กินอิ่มแล้วก็พู้น นักกี่โพนไปไม่ได้
นอนเถอะ
อ่ะ โอเคทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ เมื่อเช้านี่ตื่นแล้วก็ไปหาลัดเช้า ก็พ้อหมูก็ถือว่าบ่ได้ยิงมัน มากะพรานกองเพิ่นได้ไก่เมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดกินไก่แล้วก็นกแน่ แล้วก็ปิ้งสำลาไว้ มาตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็คลิปเฮาก็จบลงเพียงนี้ คลิปหน้าพ้อเดียวใหม่ ขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าไปลุ้นกันใหม่ทุกคนเลย